ฮึบมาต่อยฮึบมา ฮึบมา ฮึบมา ก้าวหนึ่งสองมาฮึบฮึบฮึบเอาซ้าย เฮ้ยเอาขวาดิ เอาซ้ายฮึบมาต่อขวาฮึบมา เตะอัพมาสองที ฮึบฮึบมาเอาสามที ต่อย อัพมาดีเอาซ้ายฟันศอกขวาอัพอัพมาแล้วกลับมา อัพมา ข้างซ้าย ฮึบแล้วเตะขวาได้ทีอัพ ทีนึงมา ฮึบเตะอัพมาดีเอาเตะซ้ายแล้วตรงขวาเอิบมาตรงเอิบมาอัปเปอร์คัตซ้าย เอิบมาอัพขวาเอิบมาต่อยหน่อยทีมา เอิบมาต่อยอัพมาเตะจอยางมาเก้าเตะตามอีกทีเอิบมาดี มาสามหนึ่ง สอง สามแล้วฟันศอกเอิบมาดี ซ้ายแล้วต่อยขวาตรงเอิบเอาเอิบฟันศอกด้วยอัพมาดี แยบซ้ายศอกซ้ายมา อัพอัพแล้วต่อยขวาอัพอัพมาอัพมาดี เอามาจอยางซ้ายก่อนเอิบมา เอิบมาย่อหน่อยฮึบ เอิบมาต่อย เอิบมาดีเอามา เอิบมาตรงอัพมาดี หนักทีนึงอัพมา อ่า ฮึบสูงหน่อยฮึบมาได้ไหมหรือว่าต่ำไป เอาอีกที ฮึบมาต่อย ฮึบโอเค อาทีนี้สูงข้างนี้หน่อยฮึบมา ต่อยทีนึงอัพมา เอามาจ่อหน่อยอึบสูง อึบตรงอึบที ฮึบมาโอเคยกขาบัง อ่ะยัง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 ไม่มาเอามายกบังปึ๊บฟันศอกอัพทีมา เอิบมาต่อยฮึบมาได้ พูดอยู่อัพมาเอาอีกทีอัพมา มาทีนี้ยกบังขาซ้ายฮึบเตะขาขวาห้าทีหนึ่ง สอง มาเข่าสอง ฮึบมาก่อน อีกหนึ่งนาทีอ่ะเชื่อผมดิ อัพคัดซ้ายแล้วขวา อัพอัพตรงอัพมาเอาอีกรอบมาอัพอัพตรงอัพมา เอามาคัดแล้วหนึ่งทีนะ สอง สาม สี่ หก เจ็ดแปดเก้า สิบเอาอีกสิบเร็วหนึ่งสอง สี่ ห้าหกสี่ไปต่อ เก้าอีกทีเอาแขนหน่อยหนึ่ง อ่าโอเค อ๋อแป๊บนึงหยุดเวลาก่อนตึ๊บ
เอาหยุดเวลาก่อนหยุดเวลา
อ่าหนึ่งนาทีสุดท้าย สองอัพ อัพอัพซ้าย
โอเค
ฮึบฮึบมาต่อย ฮึบมาต่อย ฮึบมาต่อยตรงฮึบอัพมาฮึบฟันศอกฮึบมา ฮึบมา ฮึบมา ฮึบมาต่อย อัพมาดี สองทีมา หนึ่ง สองต่อยมา ฮึบมาตีมามาฮึบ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 ต่อยมา ฟันศอกซ้ายอัพเข่าขวาอัพมาแล้วเตะขวา ฮึบมาสามที ต่อย อัพมา อัพซ้าย อัพขวาอัพขวาอัพขวา อัพซ้าย แล้วก็ตรงขวา เอาสามครั้ง อัพอัพขวาอัพขวา อัพขวา ซ้าย เฮ้ยฟังก่อน ฮึบฮึบมาเริ่มขวา ขวาเริ่มมาขวา
สีน้ำระบายสี
ฮึบฮึบแล้วต่อยสองฮึบฮึบมาต่อยตรงที่ฮึบมาฟันศอกมาฮึบเข่าขวา สี่
เชิญนั่งครับ
เข่าซ้ายอีกห้าทีครับผม
เอา
หนึ่งที
เขา พ่อกับแม่เขาตั้งชื่อตามดีเจ
สองที
ดีเจวิทยุ
อีกหนึ่งทีก่อน อีกหนึ่งที
ไม่แน่ใจแต่คนที่เป็นดีเจเขาพ่อมีชื่อ
ไปตรง
What?
เริ่มมาต่อยฮึบยกปากไม่ต้องยก ออกเลย ฮึบมายกฮึบมาต่อยอัพฟันศอกฮึบมาเอาทีมา ฮึบมาต่อย ฮึบมา ขาซ้าย ขาซ้ายทีขาซ้ายขาซ้ายฮึบมาต่อยขวาฮึบเตะขวา ฮึบมา ฮึบมา ศอกซ้าย ฮึบต่อย ครับ เข่าซ้ายแล้วฟันศอกขวานะ เข่าซ้ายเข่าซ้ายฮึบ ฮึบมาศอกซ้ายฮึบมาเอาสามสี่ห้าต่อยยกมา เก้า สองสี่ หก เจ็ด แปด อัพมา เอามาข้างละสิบทีแล้วสุดท้ายมา เออเอาหมูแถม
เอ้ย เอ้ยแรงหน่อยแรงหน่อยเอ้ย เอ้ย แรงหน่อยแรงหน่อยยกเดียวนะมียกเดียว
ใครต้มปลาร้าวะเนี่ย
ต้ม
ต้มปลาร้าหรือน้ำปูเนี่ย
ต้มปลาร้าชัดๆหมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วอ้าวมา
เอาซ้ายปันศอกขวา เอาไปหนึ่งที่
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวน้องชื่ออะไร
เตะเราเตะ
เป็นดีคือแบบเยอะมากสมัยสมัยย้อนหลังไปสัก ยี่สิบปีเนี่ย
มาเตะข้างละสามที
เดี๋ยวอีกสุดท้าย Like this one. One, right? Yeah, you.
เล่นเล่นสามมาแล้ว เออว่า
I like สวยสวย ไม่เก็บด้วย เฮ้ยนวมแฟร์เทคเลยไปขายดีกว่า
ข้างข้างข้างขวาข้างขวาเตะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าข้างนี้เตะไม่ได้
เตะสูงเลยเตะสูง โอ้ย โอ้ยนวมแฟร์เทคด้วยนวมแฟร์เทคด้วยโอ้ย โอ้ยนวมแทงต่อยไม่ถูกเลยนวมแทง